Bum, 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 ba-dum, ba-dum. A duck walked up to a lemonade stand and he said to the man running the stand, "Hey, bum, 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 got any grapes?"
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่ปิ่นถ่ายพร้อมกับปอตี้นะคะ ถั่วเขียวของเรานี่เองนะจ๊ะมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องอ่ะทุกคนหลังกล้องกำลังช่วยกัน entertain ปอตี้ให้มองกล้องนะคะอ่ะล่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นคลิปแรกที่ปิ่นจะมาเปิด Wonderland ของปอตี้นะคะ ก็คือในคอกของเล่นของเขาว่าปิ่นอะช็อปอะไรให้เขาบ้าง มีของเล่นอะไรบ้างใช้ข้อของอะไร ซึ่งก็มีคน inbox มาถามเยอะแยะนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าหนูเล่นอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะไปค่ะจิ๊ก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 มาดูของหนูของหนูของหนูเริ่มจากคอกกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเหมือน playground ของเขาเลยนะคะ ก็มีหลายคนถามมานะคะ ว่าปิ่นเลือกคอกอะไรยังไง ซึ่งคอกเด็กที่ปิ่นเลือกนะคะ ก็เป็นคอกของแบรนด์ Gecko นะคะคอกนี้นะคะ ทุกคนนอกจากที่จะเป็นคลังของเล่นของปอตี้แล้วเป็นสนามเด็กเล่นของเขาแล้ว ก็แอบเป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปเล็ก ๆของปิ่นด้วย เพราะว่าอยู่ในนี้แล้วทุกอย่างมันดู clean แล้วคือถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็ปอตี้อยู่ในนี้ก็คือบันเทิงเริงรมย์มากนะเพราะของเล่นนางเต็มไปหมดเลยคอกที่ปิ่นเลือกตัวนี้มันเป็นวัสดุที่เป็นบุซิลิโคนนะคะ จริงๆแล้วแบรนด์เนี่ยเขาจะมีเป็นบุซิลิโคนแล้วก็เป็นบุ PU นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกเกรดได้นะคะ ตัวซิลิโคนก็จะทนกว่าหน่อย เนื้อเขาจะมีความแบบนุ่มละเอียดกว่าหน่อยนะคะ แต่ว่าราคาเขาก็จะแรงกว่านิดนึง แล้วก็อายุการใช้งานของซิลิโคนมันก็จะนานกว่าประมาณ 4-5 ปีนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว PU หนังมันก็จะรับประกันอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีนะจ๊ะสำหรับสีนะคะ ทุกคนเราก็สามารถ custom เอาเองได้เลยว่าอยากได้สีไหน อยากได้สีนี้สลับกับสีอะไรนะคะอันนี้ก็คือเป็นสีที่ปิ่นออกแบบเอง ก็คือปิ่นอยากได้เป็นสีขาวๆ clean clean แล้วก็เบาะที่พื้นก็จะเป็นแบบสีสลับตาแบบกับสีแบบไข่ไก่ประมาณนี้นะคะข้อดีของคอกตัวนี้นะคะ ก็คือเขาสามารถแปลง shape เป็นตัว L ก็ได้เป็นคอกเล็กแยกจากกันก็ได้เดี๋ยวแนบรูปให้ดู หรือแบบว่าถ้าวันหนึ่งน้องโตแล้วเราก็จะแปลงเป็นโซฟาก็ยังได้นะคะ แล้วก็การติดตั้งของเขาก็ติดตั้งง่าย จะบอกว่าวันที่คอกมาส่งทุกคน คือเราอะเผื่อเวลาครึ่งวันเพื่อที่ว่าแบบพนักงานเขามาติดตั้ง แล้วมันจะต้องแบบใช้เวลานานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันดูใหญ่อะไรเงี้ยปรากฏว่าทุกคนเขามาถึงปุ๊บเขากางทุกอย่าง วางวางวางรูดซิปรูดซิปเสร็จเลยภายในเวลาประมาณ 10 นาทีไม่เกินแน่ๆ เร็วมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาใหม่แต่ไม่มีกลิ่นใหม่ไม่มีกลิ่นน้ำมัน ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ก็คือเช็ดฆ่าเชื้อทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วก็สามารถลงเล่นได้เลยสำหรับคอกอันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วก็มีหลายไซส์นะทุกคนก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนพื้นที่แค่ไหนเราก็อยากให้คอกใหญ่เท่าไหร่ก็สามารถเลือกไซส์ได้ตามที่ต้องการได้เลยนะจ๊ะสำหรับพื้นของคอกตัวนี้นะคะปิ่นบอกก่อนว่าปิ่นรู้สึกว่ามันกำลังดีก็คือไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่นิ่มเกินไป จะบอกว่าการเลือกพื้นคอกนี่คือสำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเกิดมันนิ่มเกินไปการที่เขาจะแบบมีพัฒนาการอะไรในคอกเนี้ยมันก็จะยากคือมันจะยั่วฟวบจมลงไปกับตัวพื้น แต่ว่าถ้าเกิดมันแข็งเกินไป มันก็จะมีการแบบบาดเจ็บหรือกระแทกหรืออะไรเงี้ยได้ง่าย หรือว่าแบบนอนเล่นไม่สบายนะคะ ซึ่งปิ่นบอกเลยว่าครั้งแรกที่ปอตี้หัดยกคอชันคอได้ หรือว่าพลิกตัวได้ก็คือเริ่มจากในคอกนี้ทั้งนั้นเลยปิ่นรู้สึกว่าความนุ่มของตัวพื้นเขาเขาออกแบบมาดีแล้ว ให้เด็กสามารถแบบมี activity อะไรต่างๆ ได้ดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งบางทีนางก็หลับบนนี้แหละทุกคน จะให้ดูข้อต่อของเขานะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อต่อที่เขาเป็นซิปนะคะเขาจะไม่ใช้พวกตะปูหรือใช้กาวอะไรที่มันเป็น toxic แล้วก็อาจจะอันตรายต่อเด็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้ คนเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันโยกแยกได้อะไรอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคือมันเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กปีนตกคือถ้ามันนิ่งมากอะทุกคนพอเด็กโตถึงจุดหนึ่งอะเขาจะสามารถปีนตกลงมาได้แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยเขาจะปีนออกมาไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนนอนของเขานะคะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็นอนบนพื้นได้เลยแหละแต่ว่าปิ่นก็จะมีโซนแยกออกมานิดนึงอะไรอย่างนี้เพราะว่านางเป็นเด็กขี้ร้อนแล้วหลังคอนางชอบเปียกนะคะก็เลยนอนบนหมอนบนผ้าดีกว่าจะได้แบบซับเหงื่อนางได้นะคะส่วนหมอนใบนี้ก็จะเป็นหมอนกันออกนะคะเอาไว้แบบตอนนอนกินนมอะไรอย่างนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพยิมนะคะก็จะเป็นแบบกับเพื่อนสัตว์ของนางอะไรเงี้ยเราจะเรียกโซนนี้ว่าเป็นโซนสวนสัตว์ของปอตี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกของเล่น entertain ทั้งหลายทั้งแหล่นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนชมการแสดงนะคะก็จะเป็นแบบ shape ประมาณนี้นะให้ตัวน้องนะคะมีองศาที่ตั้งขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็คือนอนแล้วก็จะไม่แหวะนมหรือว่าแบบเวลาเราคุยกับเขาอะไรเงี้ยนอนบนนี้เราก็จะคุยง่ายเพราะว่านางจะตัวตั้งขึ้นมานิดนึงนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนการศึกษานะคะนั่นแหละทุกคนก็จะเป็นพวกหนังสือภาพจับแล้วก็แบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ของเล่นแบบเพิ่มทักษะนู่นนี่นั่นทั้งหลายเดี๋ยวเรามาลงลึกทีละตัวเลยแล้วก็จริงๆแล้วในคอกอ่ะปิ่นจะติดอีกอย่างหนึ่งไว้ที่ไม่ใช่ของเล่นนะคะนั่นก็คือจะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ของแบรนด์ละมุนนะคะเป็นแบรนด์ออร์แกนิกของเด็กเลยนะอันนี้ก็เป็น Baby Accessories Cleanser นะคะเอาไว้พ่นฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นของเขานะคะในส่วนของโซนที่นอนตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นหมอนหลุมนะคะกันหัวแบนนะตัวนี้เป็นใช้เป็นของ Baby Move นะคะสำหรับเด็กเริ่มโตแล้วก็คือ 5-6 เดือนปิ่นก็เปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะตอนแรกใช้เป็นไซส์เล็กสำหรับเด็กอ่อนนะแต่ก็รู้สึกว่านอนแล้วหัวนางจะหลุดออกจากหมอนตลอดเวลานะเพราะว่าเหมือนคอเขาเริ่มแข็งเขาก็เริ่มที่จะออกเองได้อะไรอย่างนี้ในส่วนของตุ๊กตานะนี่ก็จะมีเป็นพี่กระต่ายกับพี่กระต่ายนะคะมี2ตัวปอตี้ก็จะชอบมากเพราะว่าค่อนข้างนิ่มนะตัวเนี้ยดังหน่อยทุกคนเขาจะเป็นตุ๊กตา Jellycat นะคะก็เป็นตุ๊กตากระต่ายแบรนด์ดังจากอังกฤษนะคะนั่นแหละนางจะชอบแบบนอนกอดหรือว่าบางทีเวลาปอตี้หลับอ่ะเขาจะชอบหลับแบบกกแม่ใช่ไหมเราก็จะเอาพี่กระต่ายไปเสียบแทนเราตอนที่เราแบบอยากจะลุกออกมาข้างนอกนะนางก็จะนอนกอดพี่กระต่ายเพราะนึกว่าเป็นแม่อะไรอย่างนี้ส่วนตุ๊กตาตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเป็น second hand แต่ว่าปิงก็เอาไปต้มลวกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระต่ายตัวนี้ก็จากเพจโมนี่ไทยแบร์นะคะเดี๋ยวปิงขึ้น IG ไว้ให้นะคะสำหรับหมอนกันออกตัวนี้นะคะก็จะเป็นหมอนที่เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะทุกคนเป็นของแบรนด์ Baby Move เหมือนกันตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการไม่ให้แบบเขาแหวะนมแต่บอกก่อนว่านอนแล้วนางก็จะแบบไหลตกลงมาข้างล่างทุกทีเลยนะแอบแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับปอตี้นะคะสำหรับเด็กคนอื่นอาจจะโอเคแต่นางเขาจะ feel แบบว่ากลิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนหลักที่ปอตี้ชอบมากนั่นก็คือเพยิมนะทุกคนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปิ่นซื้อเพยิมให้ลูกที่ไหนทำไมของเล่นมันเยอะมากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะปิ่นซื้อแบบตัวแยกออกมาแล้วก็มาติดเพิ่มเยอะมากเลยนะเพราะว่าอยากให้มันดูแบบ wonderland มากๆไงแล้วนางก็แบบ enjoy ตรงนี้มากตรงนี้คือสนุกมากๆแต่จะบอกก่อนนะว่าเวลาที่ปิ่นซื้อของเล่นให้เขาพวกนี้มันจะมีวิธีเลือกอยู่นิดนึงอย่างแรกก็คือ non toxic ก็คือสีที่ใช้จะต้องเป็นสีที่ค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะแล้วก็อะไรที่มี texture หรือมีลายเยอะๆปอตี้จะชอบมากเนี่ยอันเนี้ยเขาจะชอบมากก็คือชอบไอ้ลายๆของเขาแบบนี้แล้วก็ จะมีอะไรให้เล่นหลายอย่าง อย่างอันเนี้ยก็จะมีแบบลูกกลิ้งลูกกลิ้ง ซึ่งอันเนี้ยขอบขอบเขาก็ทำมาสำหรับรองรับไว้ให้เด็กงับงับได้ ส่วนของอันนี้ก็จะมีกระจกให้สองหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเกี่ยวกับรถเข็นก็ได้ หรือเกี่ยวกับขอบเตียงก็ได้หมดนะสองตัวนี้นะตัดเย็บค่อนข้างดีทุกคน
Okay.
อันนี้ก็จะมีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างสองตัวนี้นะคะปิ่นก็ซื้อมาจากร้านขายของเด็กที่เมกาบางนานะคะ คุณคนนี้นะคะคือพี่คนโปรดของปอตี้เลยนะคะ ก็คือพี่เสือดาวนะคะ คือนางจะแบบมีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็จะมีลายจุดๆนะปอตี้เลยชอบลายจุดมาก พี่โซฟีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางกัดแบรนด์ดังเลยนะ ก็เอาไว้สำหรับเวลาคันเหงือกนะคะ ตอนแรกก็สงสัยว่าจะงับได้ยังไงอะแกยีราฟตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือดีแล้วไม่ติดคอนะ เวลาเขางับเขาก็จะให้งับแบบช่วงสันคอข้างหลังเขาตรงเนี้ยเอาไว้งับได้นะ ในส่วนของโซฟีนะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบฝึกจับฝึกถือ แล้วก็มีลูกบอลข้างในยีราฟแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบจับให้มันแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย เด็กก็จะได้ฝึก skill ต่างๆ อันนี้เป็นปลอกข้อเท้านะคะ ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ก็คือเราใส่ข้อเท้าแล้วเวลาเขายกเท้าเล่นอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเห็นหน้าเฮ้ยพี่ยีราฟอะไรอย่างงี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงเท้าที่เป็นหน้าพี่ยีราฟเหมือนกัน ก็เล่นคล้ายๆกันก็คือใส่ไว้ที่เท้า แล้วเวลาแบบน้องนอนแล้วแบบยกเท้าขึ้นมาก็จะมีพี่ยีราฟเป็นเพื่อนอีก2คนอยู่ที่ติงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาที่มุม entertain แล้วนะคะสองตัวนี้ก็คือพี่หมากับพี่เป็ดนะคะ ก็ของโปรดของนาง เริ่มจากที่พี่หมาก่อนนะทุกคนก็จะเป็นตุ๊กตาหมาที่แบบกดแล้วก็มีเสียงอะไรอย่างนี้ ซึ่งอย่างตัวนี้นะคะ นางชอบมากเพราะว่าเป็นของเล่นชิ้นแรกที่กดแล้วมีเสียง แล้วก็นางฝึกกดเองเป็นแล้วนะคุณแม่ภูมิใจมากเท่านั้นยังไม่พอค่ะก็เลยรู้เอ้ยลูกเราคงชอบเสียงเพลงอะไรอย่างนี้ ก็เลยถอยพี่เป็ดมาอีกตัวหนึ่งซึ่งนางชอบกว่า แต่ว่านางเป็นเป็ดที่แบบ
ตื้อดึดตื้อดึดตื้อดึดมากเลย
เราไม่คิดว่านางจะชอบขนาดนี้ คือตอนแรกอะมือเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าด้วยความที่แบบพอเปิดไฟอย่างเงี้ย ไฟตรงเนี้ยมันแรงมากเลย เราก็เลยแบบเอาเทปกาวมาติดเอาไว้ แล้วก็เอาปากกาตามาจุดสีดำๆเอาไว้นะ ให้มันแบบไฟไม่แยงตาน้องเกินไปนะ เดี๋ยวเรามาโชว์ step เป็ดให้ดูนะ
Okay.
เนี่ย ปล่อยให้นางเดินบนคอกอยู่อย่างเงี้ย เหมือนอยู่เป็นเพื่อนปอตี้นะคะ ปอตี้ชอบมากเพลงอะไรแบบนี้ <laughs> ทำไมดูกี่ทีก็ขำวะ นั่นแหละทุกคน ปอตี้ชอบมาก ฟังแล้วหลับคาเป็ด คือไม่ใช่เสียงที่น่าจะกล่อมเด็กหลับ แต่นางหลับคาเป็ดตัวนี้ทุกคน สำหรับเป็ดตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากไปซื้อตามนะคะ อันนี้ปิด search ใน Shopee search ว่าเป็ดเหลืองนะ ก็ขึ้นมาตัวแบบ100-200 บาท แต่ว่าก็ระวังนางเอาเข้าปากหน่อยแล้วกัน อันนี้นะคะเป็นของฝาก
Okay.
เป็นของเล่นจากน้าหนูดีนะคะ เป็นของเล่นเสริม skill จากแบรนด์ป้าป้ามาม่านะ ตัวนี้ก็คือได้รางวัลด้วยนะคะ คือเขาอะมีก้นแบบเนี้ยที่เป็นแบบตัวหนีบนึบๆเอาไว้แบบวางบนโต๊ะทานข้าวน้องสำหรับน้องที่เริ่มนั่งได้แล้วนะ แล้วก็จะมีแบบกระจก มีนี่ให้ลองแบบหัดเปิดปิด มีนี่ให้หัดโยก แล้วก็แบบหมุนๆได้นะคะ มี ลูกกระปัดที่กิ้งไปกิ้งมาฝึก skill การหมุนฝึก skill การแบบเด้งๆอะไรอย่างนี้ก็ทำได้หลายอย่างแล้วก็จะมีเป็นพี่หุ่นมือนะคะอันนี้ก็ซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกันก็จะเป็นหุ่นมือเอาไว้เวลาหลอกล่อเล่านิทานอะไรให้นางฟังก็จะเป็นพี่เสือขาวกับพี่หมีแพนด้านะคะนิทานเรื่องที่ชอบที่สุดนะคะก็คือพี่กระต่ายจริงๆแล้วนางจะมีกระต่ายตัวหนึ่งเสียบอยู่ตรงนี้นะเป็นตัวโปรดของเขาเลยซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นนิทานที่สนุกมากสำหรับเด็กเล็กทุกคนเรามาดูในเรื่องกันอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยตั้งแต่เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนิทานเด็กอ่ะ250 บาทเนื้อเรื่องมันซับซ้อนขนาดนี้ค่ะ
ครอบครัวกระต่ายชอบกินแครอทพ่อกระต่ายปลูกแครอทแม่กระต่ายพรวนดินให้แครอทลูกกระต่ายรดน้ำให้แครอทและก็ลูกกระต่ายแม่กระต่ายพ่อกระต่ายกินแครอท
จบค่ะ250 บาทค่ะทุกคน สนุกมากเรื่องนี้นางชอบมากอ๋อแต่เดี๋ยวจะหาว่าแบบพี่ปิ่นเป็นอะไรคือเด็กทารกมันจะเอานิทานสนุกแค่ไหนคือจริงๆแล้วที่มัน250 บาททุกคนเป็นเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ non toxic นะคะปลอดภัยสำหรับเด็กแล้วก็เป็นหนังสือลอยน้ำเอาไว้แบบให้นางเล่นเวลาอาบน้ำอะไรแบบนี้แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะคะเหมาะสำหรับเด็ก6 เดือนขึ้นไปนะคะแต่ปอตี้นางก็ฟังนิทานพี่กระต่ายตั้งแต่ 2-3 เดือนแหละต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกหนังสือคำศัพท์ก๊อบแก๊ปพวกนี้นะทุกคนพอจับแล้วมันก็จะเป็นแบบก๊อบแก๊ปก๊อบแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเสียงให้นางสนใจก็จะเป็นพวก color เกี่ยวกับสี animals นะคะก็คือเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยจับไปด้วยแล้วก็ดูสีสันมันก็นิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ปอตี้จะค่อนข้างเบื่อนะคะคิดว่าอาจจะไม่ค่อยชอบการศึกษาเท่าไหร่นะเน้นไปทางดนตรีมากกว่าชอบมากเลยเป็ดตึ๊ดตื้อตื้อตื้อดื้อตัวนั้นนะนั่นแหละตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นพี่ลานะคะตัวนี้นะเป็นโนซื้อมาให้นะคะจากแบรนด์ Playgro ก็เป็นลาตัวเดียวใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหูนะคะก็งับได้ตรงนี้ก็จะแบบก๊อบแก๊บอะไรอย่างนี้แผงคอก็มีความแบบก๊อบแก๊บนะคะแขนก็คือบีบแล้วก็จะเป็นแบบปิดปี้ปิดนะท้องก็หมุนได้นะคะระบบย่อยนะ แล้วก็อย่างแขนข้างนี้ก็จะมีแบบลูกปัดกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่มีลายจุดของโปรดปอตี้นะคะแล้วก็มีขาอีกสองข้างนะคะที่เท้าก็มีกระจกให้นางส่องนะอีกอย่างที่ปอตี้ชอบที่สุดก็คือชอบส่องกระจกนะคะใช่ค่ะรูป beauty blogger นะลาตัวนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณ500 กว่าบาทหรือ800เนี่ยปิ่นจำราคาไม่ค่อยได้นะคะน้านางซื้อให้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปอตี้ชอบเพราะว่าลายจุดใช่แล้วค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Wonderland ของปอตี้ของเล่นของนางก็จะมีประมาณนี้ที่เล่นอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วของเล่นเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามช่วงพัฒนาการช่วงวัยของเขานะอย่างตอนนี้น้องอายุประมาณ5 เดือนก็คือจะเล่นอะไรที่แบบเริ่มหยิบเริ่มจับ texture ต่างๆสีสันฟังเสียงอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวพอข้ามไปอีกวัยหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนของเล่นหรือว่าเพิ่มของเล่นขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกคิดว่าคอกก็จะเต็มในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคอกตรงนี้นะทุกคนข้อดีของเขาอีกอย่างก็คือของเล่นมันเยอะแยะมันไม่กระจุยกระจายไปทั่วบ้านแล้วก็น้องเขาก็อยู่ในเนี้ยคือเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนบางทีก็จะมากองนอนกันอยู่ในนี้เล่นกับนางนะคะก็จะเป็นแบบ space ที่เหมือนแบบถูกจัดสรรแบ่งออกมาจากโซนอื่นของบ้านนะคะก็นั่นแหละค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะปิ่นเองอ่ะดูคอกนี้เจอที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะแล้วก็เขาอาจจะมีที่ห้างอื่นๆด้วยเดี๋ยวปิ่นขึ้นพิกัดไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดน้องโตขึ้นนะคะแล้วก็แบบมีของเล่นใหม่ๆอื่นๆอีกเดี๋ยวปิ่นจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
Okay.
Subscribe คอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย